ีครับมาพี่จอร์ดพี่จอร์ดครับพี่จอร์รดห้าวินะครับพี่จอร์ดมาเลยครับผมสี่สองลูกเดียวนะครับ <5 S 2> เราจะให้เวลาในการแคปห้าวินาพี่ต้องรเร็วกันหน่อยนะครับเวลาผมผ่านชื่อใครแล้วนะเริ่มไปเลย3ามกิโลแปดครับ อุยลูกสวยมาก1นึ่ครับ1นึ่งหสาไป1นึ่งหนึ่งพอหนึ่งหนึ่งเลขโกงนี่นิกกี้ครับโอ้โหคุณนิกกี้นะครับคุณนิกกี้มาเลยคุณนิกกี้พี่นิกกี้พี่นิกกี้พี่นิกกี้5วิครับคุณนิกกี้5วินะครับมันพี่นิกกี้ติดเร็วยังโอ้โหเขาะอย่างเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวห้าวิครับมาสามสองหนึ่งโอเคอะไรนะครับตัดเกรดแล้วครับคัดเกรดเลยครับใช่ไหมครับ ใช่ไหมทุเรียนเป็นเกดส่งออกนะพี่นะพี่ไม่ต้องห่วงใช่ครับเป็นเกตส่งออกแล้วก็ทาอวรับประกันเนื้อด้วยนะเกตสีไปเลยสากิโลแปดครับสามกิโลแปดหนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งหไปหนึ่งหนึ่นมันเดิมไหมครับ1นึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่เออรับครับชื่อเล่นครับเร็วไม่แล้วครับเอาไปหนึ่งหนึ่งอย่าลืมใส่พิมพ์ชื่อตามลุชช่พี่ไอครับพี่ไอครับพี่ไอมาเร็วพี่ไอ อย่าลืมนะครับพิมพ์ชื่อตามด้วยรับโอ้พิมพ์รับตามด้วยชื่อมานะครับอย่างอันไหนอ่ะได้หมดเหรอได้หมดเหรอโอเคไปสี่สามสองหนึ่งมาอ่ะยีมาเลยมากลัวกลัวเดี๋ยวบินอีกสามโลสี่ครับสามโลสี่ศูนย์ห้าหนึ่งครับ เท่าไรนะครับ1 0 5 1 1051เอาไป1 0 0 0ครับ1 0 0 0ครับรับพี่พ์รับพร้อมช่วเล่นครับมามาเร็ว0 0 100ศครับหี่งศู์ครับพี่อะไรครับพี่ไลท์โอเคพี่ไลท์ครับพี่ไลท์พี่ไลท์ห้าวีนะครับพี่ไลท์ห้าวีนะเราให้เวลาแคบห้าวีนะพี่นะพี่ไลท์ห้าวีนะครห้าสี่สามสองหนึ เอาไปสองลูกครับเอาไปสองลูกมาอะไรนะครับคือเราจะให้เวลาในการแทบนะไม่ใช่๋อใช่ผมบอกว่าพี่ไล่ห้าวิไม่ใช่ห้าโลแปดครับ5โล8ปดห้าโล8ปดหนึ่งเจ็ดสครับหนึ่งเจ็ดสอาไป1 7 0่ครับ1 7ึ่นี่้ร้อนเลยหนึ่งเจ็นะครับ สองลูกนะสองลูกนะศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์รับพิมรับพร้อมชื่อเล่นใช่ครับอันนี้พาราพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วครับใช่แล้วครับเป็นพาราพร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเดินทางครับมามาเลยครับมาไหรหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับรับพิมรับพร้อมชื่อเล่นครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์มีไหมใช่ครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางแล้วครับผมพร้อมเดินทางครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่าถ้าไม่พอใจนะผมให้เอาไปเลยหนึ่งหก แปดศูนย์อะเออหนึ่งหกแปดศูนย์เอารถไปอีกหนึ่งหกแปดศูนย์เอาไปเลยรถอีกรถถีเอาเห็นไหมอ่าหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับหนึ่งหกแปดศูนย์อ่าพอใจไหมครับพอใจไหมหนึ่งหกแปดศูนย์เฮ้ยหนึ่งหกแปดศูนย์เลยนะรถอีกแล้วนะรับรับพิมพ์รับพร้อมช่วเล่นครับรับพิมพ์รับพร้อมช่วเล่นสุกฤติบิบเขาจะไปสุกที่ลูกค้านะครับจะไปสุกที่ลูกค้าปทุเรียนแก่นะทุเรียนเป็นทุเรียนแก่จะไปสุกที่ลูกค้าครับโอเคไปชิมมะเล่แป้งลูก มาอเมาเร็วทุกคนมาเร็วมีหมครับมีหมครับหนึ่เท่านั้นมีไหมสวยสวยหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับหนึ่กย์มีตุกตาครับเอ้ยทำไมไอ้อาไปฉีดแมลงตลอดเลยเนี่ยโอ้ยสี่ สอ่งอ่ะไปครับฉีดมาแรงขาเนี่ยม้งฉีดมงอุ้ยลูกนี้สวยลูกนี้สวยนี่เนพกอร์นี่ครับพี่ขอตอบนี่สากิโลสครับ3ากิโลสามนะครับ10 2 3ครับหนึ่เอาไป1นึ่พออุ้ยลูกสวยมากเลยครับรับพิมรับพร้อมชื่อเล่นนะ1ลูกสวยๆครับทุกคนวันนี้ผมลดเยอะแล้ว จริงจริงหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับรับพิมรับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับหนึ่งใบเทาครับหนึ่งใบเทาหนึ่งใบเทานะครับหนึ่งใบเทาเท่านั้นมามาแล้วเดี๋ยวผมต้องเนี่ยไปฉีดแมลงต่อเนี่ยอายะายะอายะมาแล้วมาแล้วพี่เพลี้อยู่ก่อนฟอมไม่มั่นใจเลยต้องถัดทำตัวเองตัวเองบ้างสิจะมาเป็น ผู้บริหาดนด้เออที่ขายหมูขายเคื่องนี่ยืนได้เป็นสามสิบชั่วโมงมีช่วยแฟนนี่สิบนาทีใช่ไหมวะกลัวไงเอาทุกคนมาเร็วๆเนี่ยโดนวีนแล้วเร็วหนึ่งใบเทาหใบเทาเองใบเทาครับรับพิมพ์รับพร้อมรับพิมพ์รับพร้อมชื่เล่นมาเลยเนี่ยมันสวยมากเลยเนี่ยสวยนะสวยมากเลยนะเนี่ยใช่อันนี้ก็รวมเป็นรหัสแต่งด้วยเนี่ยทุกคนมันจะได้ครบเร็วจะได้ดีแต่งดีอะไรมาเร็วมาเร็ว อุ้ยสองพันกว่าแล้วเนี่ยทุกคนเอฟอันนี้หมดได้แต่งเลยอันเนี้ยหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งใบเทานะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับผมอ่ะมีไหมมีไหมครับทุเรียนหมอนทองครับทุเรียนหมอนทองรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยหนึ่งใบเทาจ้าสวยๆใช่ไหมมาเร็วมาเร็วให้หน่อยนะหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับเอาหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยพร้อมเดินทางแล้ว แล้วเพอไปปักหมุดปัไมเดี๋ยวบอสก็ดา่าอะไรเนี่ยอยากดมถั่วดำเเอ <บ S 3> <c oughs> อไม่ตองไล่เรียกเข้ามาเลยหายใจเข้าพูดหายใจออกโทผมไม่เล่นกับคนไร้สาระอะไรแบบนีเ้เราไม่ชอบอโอ้ทำไมพูดแบบนี้จะเจ็บตังเลยอ่ะม,ม,ม,มีคนเอาไหมครับ มีไม้จ่าพี่จ๋าหนึ่งใบเทาเท่านั้นครัละคนดูตั้งสี่พันเจ็ดมิลเดิครั้งี้นี่ผมว่าต้องมีอาลูกนี้หนึ่งใบเทาครับเอาไปเลยหนึ่งใบเทามีไหมมีไหมผมว่าต้องมีเลยพี่จุกคอ่าเห็นไหมล่ะพี่จุกแกน่ารักเด้อไม่จะทึนจะหายแป๊บนึงใช่ไหมเฮ้ยน่ารักน่ารักเจอกขอบคุณครับ อ่ะหวีครับพี่จุกมาคิดนาทีกลับมาให้หมดไปสาตะกร้านะเดี๋ยวที่เหขายอ่ะได้เดี๋ยวสตะกร้าทุกคนช่วยกันสาตะกร้านะครับสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพอจะไปฉีดแมลงันย้อนฉีดแมลงอะไรตอนนี้เล้ว่าหายแล้วแมลงเขาต้องฉีดต้อนืนอเหรอสี่โลครับสี่โลสี่โลหนึ่งสองครับหนึ่งอเกอาไป 1... นึ1งหนึ่งหนึครับหนึ่งเอาไป หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ครับพับยิมรับพร้อมชื่อเล่นครับมีคนบอกว่าแพดดี้ครับมีคนบอกว่าแพดดี้ลดน้อยพี่แนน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 แต่งยังมีไหมแต่ยังมีไหมสองลูกเหมือนเดิมนะครับคิมแต่งใต้ใต้คลิปนี้ได้ไหมคิมแต่งใต้คลิปนี้ได้เลยแต่งใต้คลิปนี้นะฮะแต่ถ้าใครอยากไปเอฟซีไลท์ก็เข้าในทิกตอกได้เลยนะคะเข้าทิกตอกได้เลยดีใจมากจะได้ใส่ชุดเจ้าสาวแล้วเว้ย ดีดี่ดีอาทุกคนี่อุ้ยสวยว่ะสามกิโลเจ็ดครับสามกโลเจ็ดหนึ่ง่งสามห้าครับหนึ่งหนึ่งสามหเอาไป1นึ่ครับ1นึ่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับห0ึ่งศูนครับ1น9่งรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ ผูเรียนแพรรี่เลิศจริงจริงครับพูดจริงห้กใช่มห้ากิโอันนี้เท่าไหร่นะครับห้ากก้าศูครับ1090มาลูกนี้เลย1090นะครับนั้พี่น้รับพีมรับพร้อมชี้เลขครับรับพี่มรับพร้อมชี้เลขมาเลยเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนขอขอสามตะกร้าพอผมขอแค่สามตะกร้าพอเออเดี๋ยวลดไปเลยลดไปเลยผู้ใหญ่คุ้มค่ามากจริงๆรพี่อ่ะ1090นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์พี่รับรับตามรถปชี้ได้มาเลยครับมาช่วยกันหน่อยผมขอนิดนึงพี่เล็กครับโอเคครับได้ได้ได้มาโอเคครับพี่เล็กดีใจมากพี่เล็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 กครับพี่เล็กห้าวินะห่สาวสองหนึ่งเอเคไปอ่ะเอาไปเลยลูกนี้ไม่สวย ีกลับเลย3าโลเครับ1 1 3 5ครับ1 1 3 5เอาไป1 1 0 0พอเอาไป1100งหครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1100นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเร็ว1100นึครับ1100ลูกนี้สวยมากจริงๆนี่ดูเลยสวยหลายภูนะฮะหลายภูครับหลายภูสวยจริงหนึ่งต่อครับพี่อะไรนะครับพี่ต่อโอเคคุณต่อน่ารักมาก โอีเวลอะไรนะมีเอะไรเวลคืออะไรอ่ะข้างหน้า5 4 3 2 1, 1เอานี่ใครอยากได้แบบพอดีพอดีนะครับโหยโกมากกลมดิ๊กเลยนี่แหละใครอยากกินเนี่ยต้องกินลูกนี้เลย3กก7ครับ1135 11 1135เอาไป1090ครับ1090ครับเอาไปเลย1090จาก1135เอาไป1090 10ครับ พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบครับโอเคคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบเอา2ลูกใหญ่ขาได้เลยครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยวต่อไปเลยนะครับพี่อะไรนะอ่าพี่ตุ๊กี้เดี๋ยวเตรียมเลยนะครับอันนี้พี่เจี๊ยบ5วิครับพี่เจี๊ยบ4 3 2 1องโอ้ยเขาบอกว่าฟอร์ดรถน้อยโอ้ยหมหเยอะนะแจ็คอ้าวสองลูกนี้เอาไปสองร้อยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังงยังงนี่ไงพี่ที่ขอเมื่อกี้ใช่ไหมครับสองลูกนี้ ทุเรียนแฝดนะครับหกกิโลเครับ6กกิโลเจนะจ๊ะหนึ่้าครับหนึ่เอาไปหน0่ครับมาเอาไปเลยหน0่ครับหน0่งเก้ครับหนึ่โอเคครับอ่าไม่เอาแบบแฝดได้อ่าจสมมุิอันนี้ใครจะรับพิมพ์รับแม่เล้นะแม่ไม่เอาแบบแฝดก็ได้คนอื่นไงเอาหรอ รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะเออรัหนึ่งเก้าศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะพี่หนึ่งเก้าศูนย์พร้อมเดินทางนะครับลูกแฝดรับพินรับพร้อมชื่อเล่นนะสวัสดีครับพเร็วๆๆๆๆๆ 1 9 0 0นะครับพร้อมเดินทางมีใครรับไหมครับพี่เออเขาบอกว่าเลือกเนื้อได้ไหมเออเนื้อดีทุกทุกลูกครับใช่ครับเนื้อคือเราคัดมาหมดแล้วนะพี่เราเมาคุณคัดมาแล้วครับหรือถ้าไปถึงลูกค้าไม่ดียังไงเราพร้อมรับประกันเสถียรนครับไม่ต้องห่วงเลยครับพี่อ่ามีใครรับลูกแฝดนี้ไหมครับมีใครรับไหมลูกแฝดนี้อ่าเดี๋ยวรดให้โอ้เดี๋ยวอันนี้ให้เดี๋ยวให้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเอาไป1 8 8 0นนะ 1880ครับรับพิมพ์รับพร้อมชเออหนึ่ปดแปดศูนยน่รับพิมพ์รับพร้อมชี้เลขนะมันมาคุ้มนะอันนี้เยอะแล้วนะถือว่าผมลงเยอะแล้วเออจริงๆครับแฝดเลยครับแฝดแเลยจากเท่าไหร่นะครับจากเท่าไหร่นะจากจากหนึ่ก้าเจครับจาก1975เอาไป1880ครับเออเอาไป1880งแปดแครับ 1880มาครับใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ so so 2องวงนี้แฝดนะครับเอาไป1 8 8่งแปรวมเดินทางเรียบร้อยแล้วครับรวมแล้วครับรวมเรียบร้อยแล้วนะครับรวมเดินทางเรียบร้อยแล้วมาห้าพอ้ยคนดูอู้ยเยอะนะเนี่ย5,200คนผมว่าต้องมีสักคนแหละที่แบบเออใจดีเอฟไปให้แบบญาติพี่น้องทานอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมครับมีไหมต้องมีแหละถ้าไม่มีนะผมจะขอห้าพันสองร้อยคนเลยครับรวมหมดเรียบร้อยแล้วครับรวมหมดเรียบร้อยแล้ว ค่ะร้านนี้พร้อมถึงหน้าบ้านค่ะใช่ครับแปดศูนค่ะใช่แล้วครับอืมสักคนสักคนผมว่าต้องมีสักคนคนหนึ่งอ่ะขอขอเร็วช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยมีไหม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 ครับสองปดสวยเลยนะหนึ่งแปดแปดศูนย์เท่านั้นนะครับหนึ่งแปดแปดศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมที่เล่นครับพี่มาเร็วรับพิมพ์รับพร้อมที่เรนครับหนึ่งแปดแปดศูนย์ะถ้าไม่มีผมจะเปลี่ยนลูกนะถ้าไม่มีผมจะเอาลูกใหม่ให้นะมีไหมมีไหมใช่ครับ ถ้าไม่มีผมจะอ้อยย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 ยขอหนึ่งลูกโอเคได้ครับถ้าไม่มีแฟดไม่เป็นไรเอ้ยผมเอาหนึ่งลูกให้ก็ได้มาสนใจจะโทรสายเอาไปหนึ่งลูกอุบอบไปกลมกลมสามโลสองครับสามโลสองหนึ่งลูกนะสามโลสองเก้าเก้าห้าครับเอาไปเก้าเก้าศูนย์ครับเอาไปเก้าเก้าศูนย์ 990าครับเอ้าเกาศครับเออรับรับรับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยรับออยครับอะไรนะครับพี่ออยพี่ออยพี่ออยโอเคพี่ออยมาพี่ออย5่วีนะครับมางานถ่าถ้าอยากได้1ลูกเดี๋ยวผมเอาขึ้น1ลูกพอโอเคจะได้ไปเร็วๆเนาะโอเคโอเคได้ครับดูแต่โทรศัพท์ได้ครับได้ขอ2ลูกได้ครับ2ลูกลืมดูขาเก้าอี้สองลูกใหญ่เนาะเขาขอสองลูกใหญ่ๆอันนี้ได้ไหมครับ อ่ะปักหมุนให้ผมหน่อยครับพี่พี่ที่ขอสองลูกใหญ่อ่ะพี่ตุ๊กกี้ครับพี่ตุ๊กกี้เออใช่ไหมนี่ผมให้สองลูกใหญ่เลยนี่ผมปักแล้วนะพี่นะเฮ้ยจริงเหรอไม่มีเนี่ยจริงเหรอเออวะได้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 อ่ะแปดกิโลแปดครับแปดโลแปดสองหกหกสองครับสองหกหกสองเอาไปสองหก ศูนย์ศูนย์ครับสองหกศูนย์ศูนย์ครับรับพิมพ์รับความชื่อเล่นครับสองหกศูนย์ศูนย์พี่ตุ๊กกี้ครับรับพิมพ์รับมาครับพี่ตุ๊กกี้ครับรับพิมพ์รับให้ผมหน่อยความชื่อเล่นด้วยก็ได้นะพี่นะเฮ้ยมาดูข้อค้าจริงเหรอพี่ตุ๊กครับโอเคสองลูกออกแล้วเว้ยได้พี่ตุ๊กห้าวิแคบห้าวิครับมาห้าสี่สามสองหนึ่งไหนครับพี่เขาบอกว่า ใครใครบอกขอ3ลูกมาเดี๋ยวผมจัปให้อะลูกเล็กๆน้อยๆคนนี้ใช่ไหมพี่ที่ขอสามลูกไว้นะครับรอเลยนี่เราผมปักหมุดให้แล้วนะพี่รอเลยนะรอเลยได้ครับชื่ออะไรอะชื่อโุ๊กอ่าใช่อันนี้ก็ได้อะไม่ต้องใหญ่มากอะพี่สามารถแคปอันนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านได้เลยนะพี่เข้าบ้านแล้วไปแจ้งได้เลยครับว่าพี่คนไหนครับได้ได้ พี่ฟุกเหรอครับใช่อ่ะลองดูใชก่อนลองถ้าเอาพี่ต้องเข้านนะใมา9กกิโลครึ่งครับ9กกิโลครึ่งนะอ่ะลองดูครับลองดู9กกิโลครึ่งนะครับผม 2858ค่ะสองแาเอาไป2790นครับโอ้2790ครับเออ2790นะครับอะใครอยากได้รับมาเลย3ลูกนี้รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะพี่รับพิมพรับพร้อมชื่อเล่นนะรับพิมรับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมรับพร้อมชื่อเล่นมาเลยมีใครรับไหมเขียนได้รับสินค้าแล้วอร่อยมากค่ะขอบคุณมากครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยอ่ะพี่ฟุ๊กสนใจไหมพี่ พี่ต้องเข้าบ้านเขียวด้วยนะถ้าพี่รับแล้วพี่ต้องเข้าบ้านเขียวด้วยนะพี่อ่าอ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับพี่มาครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับมียหมถ้าไม่มีผมก็จะขายเหมือนเดิมนะถ้ามีผมจะเอาขึ้นทีละลูกใช่สนใจรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นจ้าใช่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นไปถึงลูกค้าพร้อมทานเลยนะครับไปถึงลูกค้าพร้อมทานเลยรับไหม มีคนสนใจอ่ะ2790เท่านั้นถ้าใครรับนะครับอันนี้เอาไปเลยครับ2790จาก2 2 2858จาก2858นะครับจาก2858นะครับเอาไปเลยครับ2790นะครับพี่จ๋าสองเจ็าศูนยพร้อมเดินทางแล้วนะสามลูกนี้นะครับ2790รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะโอยพี่ผมขอชื่อเล่นหน่อยได้ไหมพี่อะไรครับ พี่วันนิดาผมขอชื่อเล่นหน่อยได้ไหมพี่ผมจะให้ชื่อเล่นอุ้ยนี่ไงมีคนรับนี่ไงจ๋าขอชื่อเล่นหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยออุ้ยเยอะจังเลยใครอ่ะเฮ้ยเฮอผมให้พี่หลิวแล้วกันครับโอ้ยงัวาลูกไตงครัพี่หลิวจ๋าพี่หิวแคเลยจ้าพี่หลิวพี่หลิวจ๋าแคบนะฮ่าวิี่จอมพี่จอมส สองหอ่าเอาไป2ลูก2ลูกกำลังกำลังมากำลังมามาเลยครับมาอ่านี่ครับพี่สองลูกนะรอเลยหกโลเก้าครับหกโลเก้าหกโลเก้าครับหกโลเก้าหนึ่งเออสองศูนย์สามหนึ่งครับสองศูนย์สามหนึ่งเอาไป 1990ครับ1990ครับพี่เอาไปเลยครับทำไม่ได้นะเมื่อกี้ผมให้พี่หลิวไปแล้วครับครับผมเอาไปเลยครับ1990นยครับหนึ่งเกาเก้าศูนรับพร้อมชิลเล่นครับพี่1990นะเออสองลูกไป1990งเกเก้พี่พี่กร์ตูนครับอุ้ยของเุดยอดสุดยอดพี่นก็อยากได้เน้ยพี่นกก็อยากได้หรืองานไวนะงานไวนะหวิครับ5วิมาพี่กเราให้เวลาแคป5วิครับ4 5วิสอง ขอบคุณครับอย่าลืมเข้าบ้านกันนะเอาบ้านกันไม่นาดีใจอ่ะขายของได้6โล1ครับ6โล1 1807ครับนี่เท่าไหร่นะครับ1807 1807เอาไป1750ครับ1750รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1750รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับพี่นกครับพี่อะไรนะครับพี่นกเออพี่นกพี่นกฮาวีนะครับพี่นกฮาวีเนาะฮาวีครับแคปมา พี่นกข้าวีนะครับสามสองหนึ่งคุณแพรรี่ไปไหนเดี๋ยวมาได้เดี๋ยวมาเขาสวนครับไม่ฉีดมะเงอ่ะอีกสองรูปสวยๆครับพี่มาครับหกกิโลเก้าครับหกกิโลเก้าสองศูนย์สามหนึ่งครับสองศูนย์สามหนึ่งเหรอครับเอาไปสองสองศูนย์สามหนึ่งเอาไปหนึ่ง 1950ครับห่เก้าห้านไปเลยรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1950 2ูสองลูกสวยๆครับอยากได้ยินน้องฟอร์ดพูดภาษาเขมรเอฟมาอีก5รหัสก่อนพี่แพทครับพี่แพทพี่แพทได้เนาะตอนนี้เดี๋ยวเป็นประเด็นนะจ๊ะพี่จ๋าเห็นใจพวกเราด้วยนะขอถ้ายไทยไปก่อนนะจ๊ะเอมอ5 4 3 2 1มาโอเคครับ เอาไป2ลูกเล็กๆแล้วกันนี่สลูกน่ารักมาแล้วมีลูกกลาง1ลูกเล็ก1นึ่งนะครับอ่าห้ากิโลครับ5กิโลหนึ่ก้าเกครับ1499เอาไป1420ครับ1420ครับอ่ารับพี่รับพี่อ้อยครับโอ้ยพี่อ้อยอย่างคุ้มเลยเยอะเยเยอะเเยอะอยู่ใช่ไหมเยอะอยู่ไหมเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ห้าสี่สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับอ่าเอาไป2ลูกอุ้ย3ตะกร้านี้ไม่หมดสักทีตะกร้าสุดท้ายนี่เติมใหญ่เลย5โล5ครับ5โล5 1639ครับ1639ใช่ไหมครับ1639เอาไป1590ครับ1590ครับเออพี่รับยิมรับพร้อมชื่อแล้วมา <พอ S 2> เลยครับพ่อค้าได้ไหม รับพิมพ์รับความชื่อเล่นพี่แฟนนะครับจอมครับเออพี่อะไรนะครับพี่จอมพี่จอมจอมถูกต้องเพพี่จอมพิมแต่ชื่อนะใช่พี่ต้องใส่ชื่อแล้วก็พิมพ์รับมาเลยใช่ครับและพิมพ์ใส่ชื่อมาก็ได้ใช่ได้ทั้งสองเลยสี่สามสองหนึ่งเยสสุดยอดไปผมไปดูไอ้นั่นมาแล้วผมแบบฮึดมากเลยสงครามส่งด่วนอ่ะสี่โลเก้าครับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งครับพี่ลุยเจีย 1471ใช่ไหมครับเอาไป1400ครับ1400 1400ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับรับพิมพ์รับครามชื่อเล่นพี่โยครับอพี่โยพี่โยน่ารักมากเลย